สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับครูต่ายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราฝึกเขียนตัวกอไก่ถึงทอทหารไปแล้วใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้ก็มาต่อกันเลยค่ะ ตั้งแต่ตัวทอธงจนถึงฮอนกฮูกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้ง 44 ตัวด้วยกันก่อนนะคะ เพื่อให้เด็กๆจดจำเสียงของพยัญชนะให้ได้นะคะ เพราะเวลาเราเอาไปสะกด เราจะได้สะกดได้อย่างถูกต้องนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆ อ่านพร้อมๆกับครูต่ายไปได้เลยนะคะ กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ฉอฉิ่งอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอเชออ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ดอชฎาอ่านว่าดอ ตอปักตักอ่านว่าตอ ถอฐานอ่านว่าถอ ทอมุณโฑอ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ นอเณรอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤๅษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ลอจุฬาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ นี่นะคะก็คือเสียงของพยัญชนะไทยทั้งหมด 44 ตัว ทีนี้นะคะเราก็จะมาฝึกเขียนตัวพยัญชนะไทยกันต่อนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเขียนตัวกอไก่ถึงทอทหารไปแล้วใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เราจะมาฝึกเขียนตัวทอธงจนถึงฮอนกฮูกนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ทอธงนะคะ ทอธงเริ่มจากจุดเลย ตอนนี้นะคะเด็กๆสามารถใช้นิ้วของตัวเองมาลากไปตามหน้าจอได้นะคะ ลากไปพร้อมๆกับครูต่ายได้เลย ลากลงมา ไปข้างหลัง นี่คือตัวทอธงนะคะ ต่อไปค่ะนอหนู ม้วนหัว ตัวพยัญชนะที่มีหัวนะคะ เราจะต้องลากจากเริ่มจากม้วนหัวก่อนทุกครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ บอใบไม้ ม้วนหัวเลย ลงมาไปข้างหลังแล้วขึ้นข้างบนนะคะ ปอปลา ม้วนหัวค่ะ ลงมา ขึ้นไป ผอผึ้ง ม้วนหัว ลากลง สไลเดอร์ หางสั้นนะคะ ผอผึ้ง ฝอฝา เหมือนผอผึ้งเลยค่ะ ม้วนหัวเข้าข้างใน แต่ว่าฝอฝาจะหางยาวขึ้นไปนะคะ พอพาน ม้วนหัวค่ะ ลากลงมา หนึ่ง สอง อึ๊บ ขอโทษค่ะ อึ๊บ นี่นะคะ พอพานจะหางสั้นนะคะ หัวจะออกด้านนอกนะจ๊ะ ฟอฟัน เหมือนกับพอพานค่ะ แต่หางจะยาวกว่านะคะ ม้วนหัวลากลงมา ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้นไปสูงๆเลยจ้ะ พอสำเภาค่ะ หัวอยู่ด้านนอกนะคะ ม้วนหัว ปากไก่ มอม้า ม้วนหัวค่ะ ลากลงมา โค้งหัวข้างล่างอีกหนึ่งหัวนะคะ ต่อไปค่ะ ยอยักษ์ ม้วนหัวข้างในนะคะ ยักษ์ที่หนึ่ง อึ๊บ ว้าบ ต่อไปค่ะ รอเรือ ม้วนหัวเลย ขึ้น ลอลิง หัวเข้าข้างในนะคะ เขียนตามกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะวอแหวนม้วนหัวขึ้น โค้ง สอศาลาเหมือนกับคอควายเลยนะจ๊ะม้วนหัวข้างใน หันหัวไปข้างหลังนะ แล้วก็มีเสาอากาศให้ศาลานิดหน่อย สอฤษีนะคะ เหมือนกับบอใบไม้เลยค่ะ ม้วนหัว ไปข้างหลังขึ้น แล้วมีตรงกลางนิดนึงนะคะ ม้วนหัวช่วย สอเสือค่ะ เหมือนลอลิงเลย ม้วนหัว ขึ้นมา เมื่อกี้ลิงไม่มีหางแต่เสือเติมหางให้เสือหน่อยช่วย หอหีบค่ะ ม้วนหัว ลากลงมา แล้วก็โค้งหัวอีกหัวหนึ่งนะคะ นี่คือหอหีบ ต่อไปค่ะ ลอจุฬา ม้วนหัวลากลงมา ตามลูกศรเลยนะจ๊ะ ขึ้น ลง ขึ้น มีหัวอีกหัวหนึ่งข้างหลังด้วย ลอจุฬา ต่อไปค่ะ ออ่าง ม้วนหัว ลากลงช่วย สุดท้ายค่ะ ฮอนกฮูกนะคะ ม้วนหัว คล้ายๆกับออ่างก่อนค่ะ ขึ้นไป นี่มีวงเวียนข้างบนด้วยนะคะว้าบ นี่คือฮอนกฮูกนะคะ นี่ก็คือวิธีการเขียนพยัญชนะไทยนะคะ ตั้งแต่ตัวทอทงจนถึงอะไรนะนี่ตัวสุดท้ายเลยฮอนกฮูกนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูครูต่ายเขียนกันบ้าง เมื่อกี้เราลากตามไปละ ทีนี้เรามาดูครูต่ายเขียนซิว่าครูต่ายจะเขียนถูกต้องไหมเอ่ย ตอนนี้ให้เด็กๆดูก่อนหรือว่าใครอยากจะหากระดาษนะคะ มาเขียนไปด้วยกันก็ได้นะคะ หากระดาษรีไซเคิลมาก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปเขียนให้สวยๆในสมุดนะคะ เราลองมาเขียนในกระดาษก่อนก็ได้นะคะ ฝึกหลายๆ ครั้งจะได้เก่งๆนะ เริ่มจากตัวทอทงก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ เส้นของครูต่ายเหมือนเส้นในสมุดของเด็กๆเลยนะ จะมีเส้นเข้มๆ แล้วก็มีเส้นรอยปะตรงกลางนะคะ ทอทงเราต้องเริ่มจากตรงนี้เลย รอยปะนะคะครูต่ายอาจจะเขียนไม่สวยนะคะ เพราะครูต่ายใช้เมาส์ เด็กๆจะต้องเขียนให้สวยกว่าครูต่ายนะคะ ทอทง เสร็จแล้วก็ นอหนู บอใบไม้ เขียนไปพร้อมๆกันได้เลย ปอปลา ปอปลาหางจะยาวขึ้นไปนะคะ ผอผึ้ง นี่ตรงกลางของผอผึ้งจะมีแค่ครึ่งเดียวนะคะลูกจะถึงแค่รอยปะนะฝอฝา เหมือนกันเลยค่ะฝอฝาก็ตรงกลางครึ่งเดียวแต่หางยาว พอพานนี่ดูสังเกตดูตรงกลางของพอพานนะคะจะขึ้นไปถึงโบข้างบนสุดเลยค่ะนี่ ต่อไปค่ะฟอฟันเหมือนพอพานเลยค่ะแต่หางยาวขึ้นไป พอสำเภาหัวออกข้างนอกนะคะ แล้วก็มอม้า นะคะมีหัวสองหัวข้างล่างด้วย ต่อไปค่ะยอยักษ์นะคะม้วนหัว นี่เห็นไหมมีหยักด้วยนะคะ รอเรือนะคะ เสร็จแล้วก็ลอลิง โอ้เส้นหัวของครูต่ายไม่ชนกันเด็กๆจะต้องเขียนให้หัวกลมๆแล้วชนกันนะคะ วอแหวน สอศาลาหัวอยู่ตรงกลางนะจ๊ะ มีหางด้วย สอฤษี มีตรงกลางให้ด้วยนะคะสอเสือ มีหางด้วยนะคะ หอหีบ หอหีบมีสองหัวนะลอจุฬา ขึ้นถึงข้างบนเลยนะคะ ออา โอ้หัวใหญ่ไปนิดนึงฮอนกฮูกเวลาเด็กๆเขียนไม่ต้องม้วนหัวใหญ่นะคะเอาพอดีพอดีแล้วมันจะสวยค่ะนี่ค่ะก็คือตั้งแต่ตัวทอธงจนถึงฮอนกฮูกนะคะทีนี้ก็ถึงเวลาของเด็กๆแล้วค่ะที่จะต้องเขียนให้สวยกว่าครูต่ายนะคะครูต่ายนะคะตั้งสมุดไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะเมื่อวันนั้นอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะเราเริ่มตั้งแต่กอไก่จนถึงทอทหารสัปดาห์นี้ค่ะเรามาเขียนทอธงจนถึงฮอนกฮูกกันเลยนะคะนี่ค่ะทอธง คัดเลยนอหนูบอใบไม้ปอปลาผอผึ้งฝอฝา พอพานฟอฟันพอสำเภา มอม้า ยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอศาลาสอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง แล้วก็ฮอนกฮูกนะคะ เขียนให้สวยๆนะ เสร็จแล้วค่ะ ฝึกเขียนชื่อจริงของตัวเองด้วยนะคะ เด็กหญิงอะไร เด็กหญิง จุดๆๆนามสกุลนะคะ ฝึกเขียนชื่อของตัวเองจะได้เขียนชื่อของตัวเองเก่งๆนะคะ สำหรับภาษาไทยวันนี้นะคะ คัดมาให้สวยๆ แล้วฝึกอ่านออกเสียงตัวพยัญชนะด้วยนะคะ เราจะได้จำเสียงของพยัญชนะและออกเสียงได้อย่างถูกต้อง และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ ในห้องเรียนหรือว่าจะเป็นออนไลน์ เด็กๆก็รอติดตามการแจ้งจดหมายจากทางโรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูต่ายมีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ